ได้ทราบข่าวมาว่า จะมี CONCERT
ใช่ครับเล็กๆ CONCERT เล็กๆก็ไปกินข้าวกลางวันแต่เราไม่เจอกันตั้งแต่พอโควิดมานะ
สุชาติชวางกูร เล็กๆนะ
ครั้งสุดท้ายครั้งหลังสุดไม่ใช่ครั้งสุดท้ายครั้งหลังสุดที่ผมทำ CONCERT ใหญ่ก็ที่สุดเราทำปี19ไง
โอ้โหมาไหม
ฮะเดือน November
อืม
เดือนพฤศจิกาก็ตอนนั้นก็เริ่มบอกอะไรนะไวรัสอู่ฮั่นมีการส่งกำลังใจไปช่วยไวรัสอู่ฮั่น
ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็ประกาศออกมากลายเป็นโควิด-19 ก็หายกันไปเลย
ตอนนี้ก็เลยขอแค่คิดถึงใช่ไหม
ตอนนี้ ขอแค่คิดถึงกี่ปีแล้วพี่ 3-4 ปีแล้ว4
หลักฐานหลักฐานหลักฐาน
ปีอ่ะ
หลักฐานนี่หลักฐาน
ก็เป็นไปทานข้าวกลางวันกันทานข้าวเย็นกัน ในราคาบัตรเนี่ยมีข้าวให้กินด้วยเป็นอาหารแบบเซตแบบ western นะครับ
ครับ
กินเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ใช่แบบเป็นบุฟเฟ่ต์เดินไปเดินมาอะไรเงี้ยไม่เอาเราแบบเรียบร้อย
ก็ตาม feel พี่นะอบอุ่นนุ่มนวล
อบอุ่นนิ่มนวลสุภาพเรียบร้อยเป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราจะมากรีดกรีดอะไรวิ่งกันไปกันมาอยู่ร้านเหล้าไม่ไหวแล้ว <laughs> พูดนี้ได้ไหมพี่ เออไปดูนึกเพลงเก่าๆที่เราเคยได้ยินตอนเด็กๆหรือตอนไหนที่แบบนึกออกก็จะร้องไปคือเป็นคนไบโพล่าแต่พี่นึกอะไรออกก็ร้อง
วันที่
วันที่10 กันยายนครับ
อ่ วันเดียวนะครับ
วันเดียวครับมีสองบาท
สองรอบสองรอบ
รอบกลางวันกับรอบเย็นมีทานข้าวกลางวันกับข้าวเย็น
เดี๋ยวผมจะขึ้น เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ครับเบอร์ติดต่อนะครับเบอร์
โอ้ขอบพระคุณครับ
จองนี่ขึ้นให้เลย
มีที่นิดเดียวนะ30โต๊ะเองโต๊ะละ6 คน
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
คือแบบ
ถ้าช้านี่อดสิ
ช้าๆก็อดก็คือว่าเราแบบเอาผมหลวมๆอยู่ไงครับเพราะเราก็ยังต้องระวัง
ใช่ไหม ใช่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 
ใช่ไหมครับแต่ว่าก็กินข้าวกันแบบเรียบร้อยเรียบร้อย
แต่คุณภาพนี่เต็ม
เต็ม
เกินคุณภาพเกินราคาบัตรด้วยผมว่าคุณภาพเพลงอ่ะ
ถูกต้องผมไม่ร้องเพลงแบบเป็นเวทีใหญ่มาตั้งกี่ปีแล้วล่ะเนี่ย ฮะเพราะนั้นก็เป็นระแบบงานเล็กๆเราไปแบบ
อืม
เวลาเราไปร้องตามพวกแบบอีเวนต์อ่ะมันก็ร้องได้ไม่กี่เพลง ใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องร้องแต่นะใจรักเหมันน่ะไม่ตายที่อยากได้ยินน่ะ
แต่มันมีอีกหลายเพลงที่พ่อเหมือนกันที่เราไม่ค่อยได้ร้อง
ใช่ครับผมแล้วเพลง
วันนั้นได้ฟังครบ
แต่ได้ฟังนะฮะ
ที่ arrange ใหม่หรือว่า
อะไรใหม่
นี
เพราะว่าเราใช้ดนตรีแบบอะคูสติกไง
่ อ๋ออุ้ย
คือไม่ดังโฉงฉางอ่ะคือไปนั่งฟังจริงๆนั่งฟังอ่ะคือไปฟังเพลงอ่ะกินข้าวเสร็จแล้วก็ฟังเพลงจะหลับก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับหมดเวลาแล้วเดี๋ยวปลุก
เฮ้ย เฮ้ยเหมาะมากเลยอะคูสติก เฮ้ยแต่เสน่ห์ก็คือเพลงพี่ต้นเนี่ยเหมาะกับอะคูสติกมากพอมาลอง
ฮะ
เดี๋ยวผมนึกภาพออกเลยว่ามันจะนุ่มขนาดไหน
ใช่แล้วมันก็ยังมีเพลงอื่นๆที่แบบที่พอเราเอ้ยเพลงนี้เรารู้จักว่าแต่เราไม่รู้ว่าเขาชื่อเพลงอะไรอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วเราก็พยายามพอฟังเนื้อเพลงไปฟังเนื้อเพลงเราก็พยายามจะเดาว่าสงสัยต้องชื่อเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมเดี๋ยวไปเดากันวันนั้นนะเดี๋ยวไปเดากันวันนั้น
อ่า ไปเดากันวันนั้นนะครับรับรองว่าถ้าเกิดในยุคเนี้ย รุ่นเราเนี่ย35อัพเนี่ยก็ เดี๋ยวก็ไปทดสอบด้วยว่าคุณอัลไซเมอร์หรือยัง
ใช่ใช่ใช่
เออถ้าเกิดว่าจำอะไรไม่ได้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปพบแพทย์
คุณแม่ชอบคนนี้ไหมครับ
แม่บอกใครวะ
ฟังเพลงก็เหมือนกัน
นี่แม่ร้องได้ไหม
เพลงอะไรแม่
แม่ร้อง
ยอมยกธง
จำได้
ใจไม่ได้พอ
เดี๋ยวต้องตีตายเลยต้องตีตายเลย
โอ้ยของคุณต้นต้องเพลงนี้เหมันที่ผ่านพ้นไปหนูเพลงนั้นชอบมาก
เพลงฟังเพลงก็เหมือนกัน
อ๋อแล้วร้องไงร้องไง ลองร้องสิมีร้องให้เจ้าของเพลงฟังนะ
เห
จำไม่ได้เห็นไหมแม่ก็ต้องไป
มันที่ผ่านพ้นไป ผ่านไป เหมือนใบไม้บาน
นี
เห็นไหมนี่เนี่ยแฟนตัวจริง
่
เจอกันนะพี่10 กันยาถ้าผมไม่เห็น
10 กันยาครับ
ที่ไหนคุณต้นเล่นที่ไหน
พี่นะ ตรงนี้เองครับพี่ดีโอเดียมรามคำแหงเนี่ยมันเป็น wedding banquet hall ฮะ ที่เจ้าของเขาก็เป็น commentator ในรายการ Good Morning อาเซียนด้วยไงพี่กฤษเนี่ยใจดี
อืม
จะให้เอาฟรีบอกโอ้ยพี่คิดค่าน้ำค่าไฟเถอะแบบสงสารน้องน้อง เพราะว่าเราเอาสตังค์ไปทำกิจกรรมไงครับ
ใช่ใช่ทำบุญด้วยทำบุญด้วย
ฮะ ไปทำกิจกรรมของกลุ่มสร้างพลเมืองคุณภาพเราเคยไปเลี้ยงทหารเนี่ยเลี้ยงเยี่ยมพี่ๆเขาอะปลอบขวัญกำลังใจพวกทหารผ่านศึกอะ
อืม
เมื่อก่อนนี้เราไปทำที่โรงพยาบาลพระมงกุฎตอนนู้น3จังหวัดชายแดนใต้
อืม พี่ต้นเนี่ยรับงานกุศลเยอะมากเลยนะ
ฮะ
คนก็ไม่รู้นะว่าพี่ต้นเนี่ยเน้นงานกุศล
เออก็คือแบบเราก็ต้องเลือกทำไงพี่ไม่ใช่ว่าใครมาบอกอะไรเราก็ทำคือเนื้อนาบุญใช่ไหม
อ่า
การทำบุญไม่ใช่ว่าใครบอกอะไรก็ทำไปหมดเราก็ต้องเลือกเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราไม่เลือกเราไม่รู้ว่าเขาเป็นมายังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยเราก็เผื่อบางทีเรากลายเป็นแบบเครื่องมือให้มิจฉาชีพเหมือนกัน
แต่วันนี้เลือกแล้ว
เลือกแล้วโอ้โหพี่แก้ว
วันเนี้ย <laughs> เล็งเล็งมานาน
เลงมานานเนี่ยตั้งแต่เอาน้องมาทำก็เอ๊ะยังไงกันวะพี่แก้วคือเด็กอะลูกอะเด็กพอเสาร์อาทิตย์เขาก็ต้องแบบไปวิ่งเล่นใช่ไหม
ครับ
แต่พี่แก้วเอาน้องมาเข้าทางพระมาบูรณะ ศิลปะวัฒนธรรมอะไรให้กับชุมชน
วันนี้เลยมาสัมผัสเองว่า
มาสัมผัสเองบ้างใช่ครับผม
มาแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมปล่อยให้พี่ต้นสมาธิ
ปรากฏว่ามาเจอพวกนี้หมดเลยน้องสองอะไรเงี้ย
<laughs>
พวกที่อยู่ในแวดวงเราพวกนี้ซุ่มไม่บอกเราอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่ต้นสมาธิในการปักแผ่นนาคไปนะครับให้สวยงาม
ครับอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวจะมาถามใหม่
ขอบคุณมากครับที่เขาก็ช่วย